พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ้าเบิ่งในจ้านี่สะอ่อนน้ำนิกบ่จ้านิกมาพ้อนางสาวไทยค่ะนิกมาเจอนางสาวไทยนะคะพี่น้องสวยๆเลยค่ะเราจะเก็บเก็บเก็บนะคะพี่น้องเก็บค่ะเก็บเก็บเก็บโอ้ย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 พอเห็ดคอลีฟลาวเวอร์พี่น้องหรือว่าเห็ดหูหนูขาวนี่แต่มันนั่นแล้วนี่สิเอาไว้นี่ละนี่โอ้ยเสียดายเสียดายเห็ดกำลังสิออกพี่น้องกำลังเป็นจีเป็นจีเลยแถวนี่พี่จ้าพี่จ้าอีกดอกหนึ่งเอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นบอกค่ะแกงแซ่บขนาดนี้นี่สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้กะเข้าป่ากันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าคือเดิมนะจ้ากะมาเบิ่งว่าเฮาสิได้เห็ดหยังแน่เนาะค่ะเนาะเก็บเห็ดตามฤดูกาลนะคะพี่น้องกะลุ้นๆกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดหลายบ่แต่ว่าก่อนสิไปเก็บเห็ดเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งจ้าเบิ่งเกาลัดป่านะคะพี่น้องเกาลัดป่าค่ะโดกค่ะพี่น้องจ้าไปเก็บเห็ดกันค่ะเบิ่งแน่จ้าเบิ่งแน่จ้าที่นิกไทยอันดอกน้อยๆให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเน่ามันแก่ไหมจ้าอันนี้พอดีพอดีพี่น้องโอ้ยนิกสิเฮ็ดจังใดนิกเอามีดมานำอยู่ได้มือนี่เด้อเด้อเบิ่งจ้ะพี่น้องโอ้ยพี่น้องจ้าเย็นนี้เราก็ได้เมนูยำยำเห็ดคอลีฟลาวเวอร์นะคะหรือว่าเห็ดหูหนูขาวเนาะค่ะพี่น้องโอ้ยเมืองไหนจ้ะดูใกล้ๆนะคะสวยมากๆพี่น้องเห็นบ่จ้ะโอ้ยโอเค take care พี่น้องดอกเดียวก็สิบ่เต็มกระตาซะบ่ว่าที่นี่สิบ่เต็มถุงเห็ดได้ซะสิจ้ะมึงแน่จ้ะหาต่อหาต่อพี่น้องขวดน้ำมีดนะคะพี่น้องเห็ดขอนสนก็กำลังเริ่มออกเด้อค่ะแต่วันนี้เราจะไม่เก็บนะคะเนาะพี่น้องมันดอกเล็กอยู่นะคะเอาไว้ให้มันโตก่อนแล้วค่อยมาเก็บเนาะค่ะพอเราจะพี่น้องอันนี้กินได้นะคะโอ้ย อันนี้ก็บางคนเพิ่นก็บ่เก็บเด้อค่ะเพิ่นขี้คร้านล้าง แต่นี่เก็บนะคะเพราะว่านิกชอบกินเอาไปนึ่ง กินกับแก้วปลาแดกน้ำปลาพี่น้องอุ้ย เก็บเก็บค่ะหาหาพี่น้องมึงไง สะออนบ่จ้ะ พ่ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง ว้าย เอาค่ะน้องเก็บค่ะเก็บพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่จ้ะ เก็บจะเก็บ ถู โอ้ยหัวขาดจำพี่น้อง พ่ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยพี่น้องจ้ะ ขายาวดีดีจ้ะ สวยๆ พี่น้อง เห็นบ่คะนี่ กำลังงามๆเลยค่ะ คู่แฝดคู่แฝด เอากันจ้ะ เบิ่งดอกนี่พี่น้อง โอ้ย เก็บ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  พี่น้อง มันโอ้ยหักอีกแล้ว เห็ดมือนี่กำลังตุมุติมิเลยจ้ะ เห็นไหมจ้ะ พี่น้องนิกมาพอ เบิ่งเด้อค่ะ หนึ่ง เห็นบ่ค่ะคุณ สองนะคะพี่น้องจ๋า เฮากะสิแพนกล้องไปซ่าๆเนาะค่ะเห็นบ่ค่ะพุ่นดอกหนึ่ง เห็นบ่ค่ะพุ่น แมนหมดค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็นไหมคะพี่น้องจ๋าเก็บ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  นะคะ หนึ่ง หนึ่งดอกนะคะพี่น้อง นะคะ โอ้ย สองโชคดีจังเมื่อพอมันเนาะค่ะพี่น้องจ้า เราอาจจะเจอกันเมื่อเกือบสายไปแล้วนะคะแต่ก็ยังกินได้นะคะพี่น้อง จุดนี้ เดี๋ยวได้นิกสิกองไว้งามๆนะคะเนาะ มามามาทางนี้ เอามากองไว้นี่นะคะหนึ่งสอง กองไว้พี่น้องเฮ้ย นะคะ กองไว้ก่อน เห็นว่าจ้านี่เก็บเอาดอกนี่ก่อนพี่น้อง เห็นบ่ค่ะผุนสองดอกหนึ่ง กองไว้นะคะดอกหนึ่งอยู่ใต้ขานี่นี่จ้าพี่น้องนี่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  เก็บเอานะคะ สองนะคะแยกมาทางซ้ายนะคะพี่น้อง แยกมาทางซ้าย เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เก็บค่ะเก็บ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ค่ะ กำลังตุมุติมิเลยค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นั่นน่ะพี่น้องอีกดอกหนึง โอ้ย เห็นไหมคะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง ว้าย อย่าไล่ตาด้วยพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ ว้ายพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่ให้คักปะที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พุ่นจ้า อีกดอกหนึ่ง เจ้าก็ว่าอีกดอกหนึ่งออกตั้งเจ้าก็บ่เอากล้องให้หมู่ข่อยเบิ่งนำนะยายนิกเจ้าก็สิว่าเนาะค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ หนึ่ง สองดอกพุ่นเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง เก็บค่ะเก็บโอ้ยหัวหักอีกแล้ว หัวหักอีกแล้ว นะคะ นะคะ อีกค่ะ จะเต็มถุงอีกแล้วนะคะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ พออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย นิกไม่อยากอยู่ หาคักๆแต่น้อเนาะ เสียดายเฮ็ดสิอันเท่าทิ่มแม่พี่น้องเบิ่งได้จ้ะ โอ้ว้าง โอ้นิกมาสะออนเฮ็ดเถอะจ้ะ กำลังตุโมติมิจ้ะ โอ้ยเลยจ้ะ โอ้ยแล้วจ้า เก็บต่อพี่น้องเก็บต่อ พี่น้อง พออีกแล้วจ้า โอ้โห ก็ยังสวยอยู่นะคะ เก็บอีกค่ะพี่น้อง ที่เดียวนะคะ ที่เดียวนะคะพี่น้องอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง พูนจ้ะพี่น้องมีอีกมีอีก กองไว้ก่อนกองไว้ก่อน นี่ค่ะ กำลังตุมุติมิเลยนะอ้าวนี่ก็ได้ หัวหลุดอีกแล้วพี่น้อง เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ว้ายพี่น้อง พี่น้อง เห็ดอันนี้ไหมจ้ะ หลายหลายจ้ะพี่น้องเบิ่งในดอกใหญ่พร้อมแต่ว่า อย่างที่นิกพูดนะคะ เห็ด ทุกท่านต้องศึกษาให้ดีๆนี่ก็ถ่ายให้ดูเฉยๆมาอาจจะเป็นคู่แฝดของเห็ดข้าวจีนะคะ นิกบ่รู้เนาะนิกก็จะบ่เก็บนิกก็จะปล่อยเพิ่นไว้นี่จ้ะพี่น้องนะ ดอกใหญ่ค่ะจ้ะ พุ่นก็มีค่ะพี่น้องมันบานแล้วพุ่นเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่จ้ะอันไหนที่เราไม่กินหรือว่าผู้ใดฮู้จักว่ากินได้ก็คอมเมนต์มาบอกนิกในเด้อจ้ะ กลับถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเกาลัดนี่ได้กะคุหนึ่งพอดีเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จัดเรียงอย่างสวยงามเลยค่ะเพราะว่าเมื่อนี้ ตัดขามันมาจากป่าเนาะค่ะ ค่ะอันนี้ก็เห็ดคอลีฟลาเวอร์นะคะหรือว่า white fungus เนาะค่ะ เห็ดหูหนูนั่นแหละพี่น้องเห็ดหูหนูขาว ดีใจดีใจค่ะพี่น้องจ้า วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันกินดีเนาะจ้ะ